สวัสดีค่ะ สัปดาห์ที่ 10 นะคะ วันนี้ก็สวัสดีวันแรกของสัปดาห์ค่ะ วันจันทร์สีอะไรคะ สีเหลืองนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือ หน่วยหนูทำได้ ส่วนสาระย่อยที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือมารยาทในการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ การไหว้ผู้ใหญ่ถือเป็นมารยาทไทยที่สืบทอดกันมาช้านาน การไหว้เป็นการสัมมาคารวะ และการไหว้เป็นการให้เกียรติกันและกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการไหว้นะคะ ที่ถูกต้องก็คือให้เด็กๆประนมมือไหว้ แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ อยู่ที่ปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว เริ่มจากเด็กชายก่อนนะคะ ยืนตรง ค้อมตัวลง พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ค่ะ ต่อไปจะเป็นเด็กหญิงนะคะ ให้ยืนตรง ถอยเท้าข้างที่ถนัดไปข้างหลังค่ะ ย่อเข่าลงนะคะ พร้อมประนมมือขึ้นไหว้ ทีนี้เด็กๆอย่าลืมนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูป หรืออัดคลิปวิดีโอขณะที่เด็กๆไหว้ ถ้าเป็นเด็กชายก็ให้ยืน ค่อมตัวลงพร้อมประนมมือขึ้นไหว้ ส่วนเด็กหญิงนะคะ ยืน แล้วก็ถอยเท้าข้างที่ถนัดไปข้างหลัง ย่อเข่าลงพร้อมประนมมือขึ้นไหว้นะคะ ลืมนะคะ ส่งคลิปมาให้ดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ